สวัสดีครับพี่น้องผู้สู่คนครับมื้อนี้เชียงยาพาเลาะก็ได้มา พา เลาะอยู่สวนดงลิงครับ กุมภวาเมืองกุมภวาเมืองเก่าครับ มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งลิง ลิงก็หลายหลายครับ มีฮอดลูกมันครับมีฮอดลูกมัน ตัวนี้จักสิเฮ็ดหยังมันเป็นหยังบุนี่ตัวนี้มันป่วยบ่ ไปไสยาย ยายคือพ่อใหญ่เนาะบัดนี้เนาะ สวัสดีครับ สวัสดียิ้มดู ยิ้มให้เบิ่งจักบาทดูนี่ โอ้หลายคัก ก็มี หัวหน้าฝูงเหรอครับนี่หัวหน้าฝูงซ่อมเบิ่ง ตัวใหญ่กว่าหมู่ ใหญ่อีหลีตัวนี้ สวัสดีครับ เฮ็ดหยังครับ โอ้ เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเพิ่นดูเพิ่นบักหลาย ลูกเราก็หลายหลาย เต็มเดินอยู่ครับ ผู้ใดพอมีเวลาก็ซื้ออาหารมาให้มันเด้อครับเด้อยิ่งหลายคัก สงสัยสิบ่มีแนวอยากแนวกินแล้วครับบัดนี้ ผมก็ซื้อกล้วยมาหน่อยๆหนึ่งบ่ได้หลาย ถ้ารู้จักว่าลิงหลายจั่งปานนี้ก็สิสิซื้อมาหลายอยู่ครับนี่ นี่แหละครับหม้องเพิ่นอยู่เพิ่นเซาก็หลาย เป็นบ้านน้อยๆ เบิ่งดูหากินเศษอาหาร หลายเด้อครับพู้นน่ะ อยู่พู้นไกลไกลพู้นน่ะกล้าเข้าใกล้มันแล้ว มันสิกัดเอาว่าหั้นมันก็ไล่สู้กันอยู่เมื่อกี้นี่ บักหลาย พู้นพวกหนึ่งนั่งอยู่พู้น อืมหลายคักครับ นี่เด้อชีวิตลิงลิงเนาะ ชีวิตเราก็เอาแน่เอานอนบ่ได้ดอกครับ พาเบิ่งไปเรื่อยพาเลาะไปเรื่อยครับ นี่ก็สิเป็น หม้องเพิ่นเล่นเพิ่นเซาล่ะครับเนี่ย บ่แม่นเพิ่นไปหาหลับหานอนแล้วบ่บาดนี้ฮะ บ่เห็นจักตัวเลยบาดนี้ โอ้พู้นอยู่ไกลๆพู้น โอ้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆล่ะเพิ่นสิอยู่ก็ได้ มันคือสิบ่เป็นอันตรายกับคนดอกมันอยู่กับคนแหมครับนี่ครับ ยามเพิ่นนอนเพิ่นสินอนอยู่ไสน้อยเนาะ นี่แต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ นี่ล่ะสวนลิงอยู่กุมภาวาเด้อครับเด้ออยู่กุมภาวา มันก็สิมีสวนวานรล่ะซอมเบิ่งนี่ครับนี่ เป็นสวนหม้องเพิ่นเล่น เพิ่นอยู่นี่หลายหลายพู้น นั่นน่ะเจ้าฝูงหมู่ครับ ตัวบักใหญ่เลย หลายคักอีหลีเด้อครับพู้น นี่ตัวหนึ่งตัวน้อยๆนี่ ตัวหนึ่งก็นั่นน่ะ ขี่หลังแม่อยู่นั่นตัวหนึ่ง โอ้ หลายครับหลายหลายหลาย ต้นนี้เพิ่นก็ชื่อขึ้นบ่ได้แล้วครับนี่ต้นนี้ เขาเอิ้นว่าต้นโพธิ์ศรีครับต้นนี้ ต้นโพธิ์ศรี ขึ้นบ่ได้ดอกครับมันเป็นหนามครับนี่ต้นนี้ ต้นซุมอื่นก็ หลอนหมดแล้วครับต้นซุมอื่นนี่มันขึ้นไปหมดแล้วเนี่ย ต้นน้อยต้นใหญ่มันก็ขึ้นไปหมด สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ ครับ นี่ก็เป็นหม้องเพิ่นอยู่เพิ่นเซาเพิ่นสินอนนี่ซอมเบิ่งครับนี่ เพิ่นสิหลับสินอนอยู่นี่ สวัสดีครับกินข้าวยังครับ ได้กินข้าวยังครับ หล่อมากเลย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เดี๋ยวซื้ออาหารมาให้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับ เพิ่นก็ขึ้นต้นไม้ของเพิ่นแล้วครับเนี่ย โอ้ซุมหนึ่งได้หลาย ก็สิแม่นหม้องเพิ่นนอนล่ะครับเป็นบ้านเพิ่นล่ะครับหม้องนี้ ต้นไม้ก็ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ใหญ่ครับนี่ ต้นหยังล่ะต้นนี้ฮะ ผมว่ามันต้น ต้นหมาก ต้นหมากลำไยล่ะครับแต่ว่ามันต้นใหญ่ครับต้นนี้ สิ สิเกิดโดนคักล่ะครับต้นหมากลำไยต้นนี้ผมว่านะ มันต้นใหญ่ไหมครับเนี่ย ปาดโธ่ต้นบักลำไยคือต้นใหญ่คักแท้ ผมว่าแม่นๆคักๆล่ะ เบิ่งดูนี่ อยู่ข้างล่างก็มีแต่ลิง นี่ตัวหนึ่งครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีจ้า อืม หลายคักหลายคัก ลูกเล็กเด็กแดงก็มีหมด เพิ่นได้อยู่ต้นไม้ ใครอยู่เพิ่นบ่ไปกวน ร้านอาหารเขาเจ้าร้านกับข้าวกับน้ำร้านขายของชำเขาเจ้ามันบ่ไปไปสิครับ ลิงซุมนี้ เบิ่งครับตัวน้อยๆนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับเข้ากล้องหน่อยครับ โอ้หล่อมากเลย ชื่ออะไรครับ ครับ นั่นน้องบ่ครับนั่นมันบ่ น้องหมู่บ่ครับนั่น โอ้น้องก็มี นี่สงสัยสิเป็นอ้ายหมู่ คนบักหลายเลย หลายหลายหลาย ก็หาอยากหากินจั่งซี้ล่ะครับ อิหยังก็เอามาให้เขากิน อยู่ตอนนี้ขณะนี้ก็บ่มีหยังกินแล้วครับตอนนี้ ก็หาค้นนำขยอกขยะไป ธรรมชาติของลิงเนาะ ปกติก็อยู่ในป่า บาดนี้มันมาอยู่ในเมืองเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ธรรมชาติของมันก็อยู่ในป่าเนาะครับเนาะ ลิง นั่นสงสัยตัวแม่ตัวนี้ เป็นสาวอยู่ครับนั่น นมแดงจริงๆอยู่นั่น กินข้าวไปครับ กินข้าวยังเนาะ โอ้ยังเออเอา บ่ทันได้กินก็บ่เป็นหยังก็ เดี๋ยวสิไปหาซื้อกล้วยมาให้กินเด้อ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ตามภาษาของเราเนาะ ธรรมชาติของ สัตว์ป่า สัตว์ป่าคล้ายคนนะครับ คันสิว่าจั่งใดหนึ่งก็คือกับบรรพบุรุษของคนล่ะครับ คนเราเกิดมา ผมก็ได้เรียนหนังสือก็คือว่า คน กลายพันธุ์มา ลิงกลายพันธุ์มาเป็นคนจั่งซี้นะครับ นั่น ชีวิตเขาเจ้าก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับนี่ ครับ ครับบัดนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับบัดนี้ครับผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อครับเด้อสวัสดีครับ